องสาม
พอที่นะ
เออ
ฮะ
พิสอนพิษตะกี้เป็นตายไปตีลุย
สอนเพชรครับสอนเพชร
ไม่ใช่สอนเพชรสอนพิษ
โอ้ตีไก่อะวะ ลอกเงียงวะ
อ่าในการว่ะเปลี่ยนกันบ่ลอง
ลอกหรอปะ เออ
คลิปตัวไม้หรืออันนั้นดีๆอ่ะมันจะเดียวนะโอ้ตีไปเล่นเดียวโอ้ย โอ้โหจะแน่ถูกเลย
เปลี่ยน
เออ กินแล้วกินแล้ว
โอ้ลื่นดีเถอะวะดูบ่ขึ้นมือว่ะลอกมา ลอกแบบดีเถอะ
เอาไปแล้ว
ลอกเดียวแล้วแบบดี
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยกัดเฮ้ยกัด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 นี่เสร็จแน่นอนแน่นอน
งานฝึกเนี่ย
เสียนเลี้ยงปลา
เออ
หมุนหัวเลย
<laughs> ตายเลยโอ้ นี่แม่อุ้ย
อืมยังมีส่วนร่วมเนาะ
เกี่ยวงามอะไรวะ
ไอ้ดีป่ะยังไง
ตีเยอะหยาตายนะมองนั่น
อู้ยังหนักอยู่
บก
เออเดี๋ยวก็กลับแล้ว
ไม่เห็นการเลย มันเป็นทะลุ
อ๋อแม่กูตีว่ามันตีแบบ เหนียวเปลืองกู
บ่มี ซื้อตลาด บ่มีไปซื้ออยู่ตลาดกันก็ได้ดอก ตลาดบ้านไม้มันขายอยู่กันบ่ ฮะ
โดน
โดนเฮ้ยอยู่
ดู
ปลาตัวเดียว ไม่ไม่ผมเลยกู
งานเข้า
มีอยู่หรือ
เฮ้ยตัวครับ
เอ้ย
ปลาเนาะ
เว้ย เอ้เล่
ตัว
โอ้ตัวไหน
หลุดครับถึงกับทุลักทุเลกันเลยทีเดียว
ตายแล้ว
ปลาเดียว
ปลาตัวเดียวนะครับดูดิ
โอเคครับ
เสียของเลย
สุดยอดครับ
หลุดบ่
ยับนั่นละ